เสร็จแล้วอย่าลืมเสี่ยงทายค่ะ จุดเสี่ยงทายมี2จุดนะคะ จุดแรกจุดตั้งเหรียญเสี่ยงทายที่พระพุทธบาทจำลองหน้าองค์พระปางเปิดโลก จุดที่2นะคะ จุดโรยเหรียญนะคะ เขียนชื่อนามสกุลนะลูกนะ แล้วก็คำอธิษฐานที่จะขอพร
อายุมาดูนี่
นี่ตั้งให้
เป็นคนไทยไหม ไทยนะ
ต้องให้ตั้งให้
เช่นเดียวลูกไปผูกต่อให้ที่อยู่ในเสานะ
พี่ก็ตั้งได้ พี่เนี่ยสวยงาม หวยรวยรวย เอาหมดเลยนะ อันนี้รวยเยอะกว่า อันนี้รวยกลาง อันนี้รวยน้อยหน่อย เอาก็มึงซื้อ50 บาท
ทั้งครอบครัวนะคะ เดินทางไปไหนก็ขอให้แคล้วคลาดปลอดภัยนะคะ สาธุค่ะ แต่ถ้าใครยังไม่ไหว้ขอพรพระปางเปิดโลกนะคะ แนะนำให้ไหว้ขอพรแต่ศรัทธานะคะ
เอา
ได้แล้วใช่ไหมคะ อันนั้นก็ได้ค่ะ อ้าว มีใครทำตังล่วงหาย มีใครทำตังหล่นหายมั่ง เก็บตังได้เจ้าหน้าที่เก็บได้เอง มีใครทำหล่นหายมั่งคะ มารับคืนได้นะ จะบอกเลขสี่ เลขท้ายแบงค์024นะ มารับคืนได้นะคะ มารับคืนได้นะคะ เลขท้ายแบงค์024เผื่อได้โชคเนาะเผื่อปู่ให้โชค เจ้าหน้าที่ได้ ค่ะหลังจากที่ขอพรเสร็จแล้วไทยนครพนมมุกดาหารนะคะ แล้วก็จาก ฉะเชิงเทราแล้วก็กระบี่นะคะ แล้วก็ที่สุดท้ายของพระปู เสียมเรียบกัมพูชาค่ะ
ลูกแก้วลูกแก้ว
ว่าเป็นน้ำ เตะงูตัวเล็กกว่า งูน่า
ไม่ต้องอะ
พญานาค พญานาค
รอก่อน
ไม่ มันไม่ได้โยนเขา
ว่าใครทำนี้
ตั้งไม่ได้ตั้ง
โนตั้งไหม ตั้งไหม เดินแล้วมันจะเมื่อไหร่มันจะหมด
แทนปฏิให้มาตั้ง
ว่ามีหยังก็เดียวไป